ทุกคนคะ วันนี้อาจารย์ไม่ว่างเลย อาจารย์ไม่ว่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ฉันจะขึ้นเทรน เพราะว่าอาจารย์ไม่ว่างนะคะช่วงนี้เลือกสวค่ะ อาจารย์ของดิฉันนะคะอยู่ในทำเนียบ เพราะฉะนั้นอาจารย์ของดิฉันอยู่ในทำเนียบต้องไปดูแลแล้วก็เป็นนิติกรอยู่ในทำเนียบนะคะ มีการเลือกสวกันเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ว่างที่จะมาให้ข้อมูลด้านกฎหมายกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วดิฉันจะขึ้นพูดแทนค่ะหลับกันหรือยังคะนอนกันหรือยังคะ เที่ยงคืนดิฉันก็จะพูดค่ะเพราะว่าอะไรคะดิฉันยังไม่ได้สามไลฟ์เลยค่ะ
เฮ ไปอยู่ตุรกีก็ไปขายโรตี แต่ขายบดีก็ขายหีไปนำมาขายบดีก็ขายหีไปนำเฮ ไปอยู่ตุรกีก็ไปขายโรตี แต่ขายบดีก็ขายหีไปนำขายบดีก็ขายหีไปนำ
เราเก็บทุกเม็ดนะคะช่วงนี้ใครไปคอมเมนต์อะไรไว้ตรงไหน เราให้ทีมงานของเราเก็บทุกเม็ด เราให้ทีมงานของเราเก็บทุกเม็ด เราจะแคปไว้ เพื่อจัดการ เดี๋ยวเดินทางกลับเมืองไทยเมื่อไหร่จะจัดการทุกคน
โอ้เป็นเพียงนี้เชียวหรืออีซีเรา อีซีไม่น่ามัวเมา กินข้าวน้ำกามกามา พี่ต้องตะลึงข้าไม่ถึงว่าอีซีจะกล้า ติดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตา ในตู้กระจกติดแอร์
ถ้าอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อน้องชมพู่หยุดเถอะ หยุดสร้างเวรสร้างกรรมขอร้องนะคะ
ฮะทำให้ได้ กูเชียร์กูเชียร์ <laughs> หัวเราะอีกแล้ว เมากัญชา <laughs>
ทุกคนที่กำลังเจ้าตอนนี้ที่กำลังด่าพัชรมนอยู่เนี่ย วันหนึ่งถ้าไม่ได้ขึ้นสองไลค์สามไลค์อยู่ไม่ได้กระวนกระวายกระสับกระส่ายไตพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นกร่อยเลยทีเดียวอุ้ยวันนี้ไม่ได้ด่าพัชรมนเลยอุ้ยวันนี้ไม่ได้ด่าอีกล้วยเลยวันนี้ไม่ได้ด่าอีเขียวเสวยเลยอุ้ยวันนี้ไม่ได้แซะมันเลยอุ้ยทำยังไงดีอุ้ยใครไม่ส่งข้อมูลหลังบ้านมาเลยอุ้ยพวกแอดมินหลังบ้านทำไมไม่ส่งข้อมูลมาเลยไม่ได้ด่าอีเขียวเสวยไม่ได้ด่าอีกล้วยไม่ด่าอีดำแจ้งอุ้ยไม่รู้จะทำยังไงดีต้องขึ้นไลค์ต้องขึ้นไลค์นะไม่ได้ขึ้นไลค์ไม่ได้ยอดไม่ได้ไม่ได้ยอดแอดมินหายหมด เอฟ ซี หายหมด ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เดี๋ยว เอฟ ซี หายหมด ตัวเองคิดเองไง คิดแบบนั้น ก็เลยต้องไปกล่าวหาพัชรมนมันบอกว่าอืมเดี๋ยวนี้เสพติดโซเชียลเนาะกลัวละสิท่ากลัวว่าถ้าไม่ขึ้นไลฟ์เดี๋ยว เอฟ ซี จะไปฟังคนอื่นแล้ว เอฟ ซี จะหูตาสว่าง เอฟ ซี จะคิดได้ก็เลยต้องขึ้นไลฟ์กล่อมประสาทไว้ มึงก็เป็น <laughs> มึงก็เป็น ทุกคนคะ วันนี้อาจารย์ไม่ว่างเลย อาจารย์ไม่ว่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ฉันจะขึ้นเทรน เพราะว่าอาจารย์ไม่ว่างนะคะช่วงนี้เลือกสวค่ะ อาจารย์ของดิฉันนะคะอยู่ในทำเนียบ เพราะฉะนั้นอาจารย์ของดิฉันอยู่ในทำเนียบต้องไปดูแลแล้วก็เป็นนิติกรอยู่ในทำเนียบนะคะ มีการเลือกสวกันเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ว่างที่จะมาให้ข้อมูลด้านกฎหมายกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วดิฉันจะขึ้นพูดแทนค่ะหลับกันหรือยังคะนอนกันหรือยังคะ เที่ยงคืนดิฉันก็จะพูดค่ะเพราะว่าอะไรคะดิฉันยังไม่ได้สามไลฟ์เลยค่ะ ทำไมต้องขึ้นพูด ดูเหมือนกูเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นพูดเลยไม่จำเป็นจะต้องกระสันเลย ขึ้นไลฟ์ก็เพื่อจะให้ เอฟ ซี เห็นว่ากูยังขายของอยู่นะ กูยังไม่ได้มาเกาะคดีนี้แดกนะ กูยังขายของอยู่นะ กูไม่ได้เข้ามาเกาะคดีของน้องชมพู่เด็กคนหนึ่งตายเพื่อจะแดกนะ นั่นคือขึ้นให้เห็นมีคนดูไม่มีคนดูไม่รู้ถึงเวลากูขายของเสร็จปุ๊บกูก็ร้องเพลงลันลา <laughs> ทำตัวลันลา ไม่ได้หวังยอดอะไรเลย เพื่อให้ทุกคนเห็นว่ากูยังสบายดีอยู่กูยังทำมาหากินอยู่ไม่ได้เกาะเด็ก ที่ตายเพื่อมาหากิน แต่พวกมึงอ่ะอุ้ยวันนี้ไม่ไม่ได้เลยอุ้ย วันนี้โอ้ย ตื่นเช้ามาไอ้ ยุโรปอุ้ย บ่ายสองเมืองไทยอุ้ยยุโรปแปดโมงโอ้ย ยังไม่รู้จะด่าอะไรดำแจ๊อะไรดำแจ๊มันขึ้นไลฟ์หรือยังไปดูมันก่อนสิอุ้ยไปดูมันก่อนมันขึ้นไลฟ์แล้วโอ้ยมันขึ้นไลฟ์แล้วโอ้ยวันนี้ได้ด่ามันแล้ววันนี้มันได้ด่ามันแล้วนี่มันพูดแล้วนี่มันพูดว่าจะหาผู้ชายหล่อๆผู้ชายจะหาผู้ชายรวยๆแอบเรื่องนี้ไปด่ามันแล้วอุ้ย เถียงกูสิว่าไม่จริง เถียงกูสิว่าไม่จริง ตื่นขึ้นมาอุ้ยวันนี้ทำไมดำใจยังมันขึ้นเลยเลยในสิบเอ็ดโมงแล้วโอ้ยตายแล้ว โอ้ยไปดูอีบ้านโน้นซิว่าที่ไปใส่คอมันนี่มันพูดยังไงแล้วอีบ้านนี้นี่โอ้ยที่ไปปล่อยลูกไอ้ระเบิดลงมานี่มันพูดยังไงแล้วเฮ้ย เป็นไงมีความสุขไหม ไม่อะแทนที่จะใช้ชีวิตอยู่กับลูกกับผัวทำบุญอาจทำงานบ้านงานเรือนอาขัดสีเจวีวันผิวพรรณจะได้ดูดีเอาใจลูกผัวผัวกลับมาโอ้ my daddy oh my darling are you so beautiful I I love you I need you I want you ปั๊บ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 สบคอสบแคสบคัดโอ้เย่ ไม่อ่ะกลับมาเลย ไปทำงานกลับมา ไป ลงเรือไป นู่นไปนี่กลับมาโอ้กลับมาเจอสภาพเมียนั่งเป็นยายเพิงหัวกระเซิงเสียเครียด เฮ้ย I serious you know you daddy you okay my darling I serious you know เฮ้ยมันด่าไอเนี่ยเฮ้ยมันบอกว่าไอเป็นกะเฮ้ย daddy are you okay you okay โอ้ยหัวเป็นไงอยากจะปั๊มปั๊มสมคอสมเคสมคาดโอเย่เป็นไงโอ้โหลงเรือไปครึ่งเดือนเดือนครึ่งกลับมา <coughs> จะมาคอสมาแคสมาคาดโอเย่ก็เมียนั่งปนีเพิงอยู่ เพราะว่าอะไรวันๆคิดแต่ว่านี่คนนี้มันว่ากูไอ้คนนี้มันแซกกู เข้าไปในซุ้มนั้นก็เลยเข้าไปซุ้มนี้ก็โอ้ยระบายยังไม่พอโอ้ยโอเคแตกตาย แต่อย่างพวกกูเป็นไง บายใจ วันนี้ขายแกงกี่อย่างนี้วะ เจ็ดอย่างพอไหม อืมช่วงนี้คนมันเดินดีอ่ะต้องแปดอย่างเลยมั้ยนะเธอนะแปดอย่างเนาะอืมแปดอย่างเออวันนี้ทำไก่แกงเออแปดอย่าง โอ้คนเงียบว่ะช่วงนี้ลดลงลดของลงหน่อยดีกว่านะเธอเนาะเออ ไม่ วันวันกูคุยกันแค่นี้ ไม่จะต้องนั่งคุยเลยว่าอีกคนอุ้ยดำแจ้มันขึ้นไลฟ์อุ้ยทำไมมันไม่พูดประเด็นอะไรทำไมมันโอ้ยขึ้นไลฟ์แล้วมันมานั่งพูดกับ เอฟ ซี มาโอ้ยขึ้นไลฟ์แล้วมัน มันมาพูดเรื่องแต่คอมพิวเตอร์ของมันโอ้ยพูดคอมพิวเตอร์น้องชายมันอุ้ยทำไมไม่พูดเรื่องนู้นมันพูดเรื่องนี้ว่าอุ้ยกูหย่อนไปตั้งเยอะอุ้ยกูโปรยไปตั้งเยอะอุ้ยกูเนี่ยเปิดประเด็นไปตั้งเยอะทำไมมันไม่ตอบโต้เลยว่าว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยสั่นอยู่ไม่ได้ เนี่ย ความสุขจริงเหรอ ความสุขจริงเหรอเปิดประเด็นด่าเขาแซะเขาเขาไม่ตอบไม่โต้เขาไม่พูดด้วยเขาไม่เล่นด้วยเขาไม่ไปยุ่งวุ่นวาย ไม่มีประเด็นต่อ ไม่มีคอนเทนต์ต่อ ไม่มีอะไรต่อ เป็นไง นอนหรือยังทุกคน นอนกันหรือยังวันนี้ไม่มีอะไรหรอกนะ คือเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกคนอ่ะจะเริ่มเรียนเหมยไหลแล้วเหมยไหลแล้วเหมือนวันนี้ที่ป้าป้าบุหลันไปล้อเลียนอ่ะเริ่มเหมยไหลก็ไปทุกคนเลยไหม ว่าจะไม่ขึ้นแล้วคืนนี้ ว่าจะไม่พูดแล้วว่าจะไม่ไลฟ์แล้ว แต่พูดไปชั่วโมงนึง เหมือนกันหมดเดี๋ยวนี้ ว่าจะไม่พูดแล้วว่าจะไม่ไลฟ์แล้ว ว่าจะไม่พูดแล้ว ชั่วโมงนึง นอนหรือยังทุกคนนอนกันหรือยัง พูดกันนิดหน่อยนะก่อนนอนไม่ได้พูดนอนไม่หลับ ชั่วโมงหนึ่ง เป็นไง หิวยอด ต้องการยอด หิวยอดต้องการยอด ไม่มีอะไรก็ไปนอนกอดลูกกอดผัว ไม่มีอะไรก็ไปถูครัวไปเช็ดครัว ไปล้างครัว ไปหุงข้าวหาอาหารให้ผัวแดก แต่ไม่ใช่ นอนไม่หลับเลยทุกคนไม่ได้พูด มีอะไรจะพูดกันไหมเอ้ยสักชั่วโมงหนึ่งดีไหมเออ คอมเมนต์มาสิเปิดประเด็นมาหน่อยสิมีเรื่องอะไรจะให้พูดบ้างนะคอมเมนต์มาหน่อยสิคอมเมนต์มาหน่อยมีเรื่องอะไรจะให้พูดเนี่ยโอ้ยเอ้ยส่งหลังบ้านมาด้วยส่งหลังบ้านมาด้วยส่งหลังบ้านอืมมีหัวข้อหรือยังหัวข้อหรือยังโอ้ยส่งมาสิอืม อุ้ยไม่มีอะไรจะพูดวันนี้เล่าเรื่องผีกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าอะไรพระชรมนมันไม่พูด พระชรมนมันไม่ตอบโต้เลยอ่ะเนี่ยโยนไปตั้งสามสี่เรื่องมันไม่ตอบโต้สักเรื่องเลย และไอ้พวกที่แบบอืมยุให้มันด่ากันน่ะมันเสือกไม่ด่าน่ะปล่อยให้หมามันเห่าอยู่เลยเห่าฮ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 ่า หมาแคระเห่า โอ๊ยมันเห่าอยู่ทุกวันเห่าเห่าไอ้พ่อค้าก็เสือกทำเป็นไม่สนใจดูสิเนี่ยกูสาไปแบบบูลลี่มันแล้วอุตส่าห์ไปดูหมิ่นเหยียดหยามมาแล้วว่าโอ๊ยไม่แน่จริงนี่ว่ะดูสิไม่กล้าตอบโต้โอ้ยดูสิมันด่าตั้งเยอะยังไม่กล้าตอบโต้ไม่เห็นไปเล่นด้วยเลยไก่คนนั้นโอ้ยนี่มันยังไม่ตอบโต้อีกนะปะอืมไม่มีเรื่องจะพูดเลยอะ อุตส่าห์เสี้ยมไปตั้งเยอะอุตส่าห์บอกไปตั้งเยอะมันยังไม่ตอบโต้เลยปล่อยให้หมามันเห่าเห่าแล้วเห่าอีกเห่าแล้วเห่าจนเหล็กรัดฟันหลุดอ่ะใช่ไหม เห่าจนเหล็กรัดฟันหลุดแล้วมันก็ยังไม่ด่าไม่ตอบโต้อืม ไม่รู้ทำไงดีอ่ะโอ้ย พรุ่งนี้จะพูดเรื่องอะไรดีเนอะพรุ่งนี้จะยุมันยังไงดีนะพรุ่งนี้จะเสี้ยมเรื่องอะไรอืม คิดก่อนนะคิดก่อนนะคืนนี้ผัวไม่ต้องมาซ้ำนะไม่ต้องมาซ้ำคืนนี้จะใช้สมองจะใช้สมองคิดว่าพรุ่งนี้จะเสี้ยมให้ใครด่าใครดีนะพรุ่งนี้จะไปเสี้ยมหรือว่าจะไปลากหนุ่มสวนยางดีนะเอ๊ะหรือว่าเอ๊ะพรุ่งนี้จะไปเสี้ยมเออให้พ่อค้ามันด่ากันดีไหมเอ้ยว่าจะไป หรือว่าจะไปเสี้ยมอีกคนเล่านิทานดีวะอุ้ย คืนนี้ผัวไม่ต้องซ้ำนะไม่ต้องซ้ำนะไม่ต้องอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอืมต้องไปเสี้ยมต้องไปเสี้ยมต้องไปเสี้ยมกันเพราะถ้าไม่เสี้ยมคนเหล่านั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีเรื่องจะพูด จริง นี่พฤติกรรมเนี่ยกูเห็นมาหมด กูเห็นมาหมด พฤติกรรมที่พวกมึงทำกันเนี่ยกูเห็นมาหมด แล้วพอถึงเวลาบอกกูเลย เราเก็บทุกเม็ดนะคะช่วงนี้ใครไปคอมเมนต์อะไรไว้ตรงไหน เราให้ทีมงานของเราเก็บทุกเม็ด เราให้ทีมงานของเราเก็บทุกเม็ด เราจะแคปไว้ เพื่อจัดการ เดี๋ยวเดินทางกลับเมืองไทยเมื่อไหร่จะจัดการทุกคน ขอบคุณครับคุณประสิทธิ์ เก็บไปทำอะไรอ่ะ เก็บไปทำอะไร เอาไปทำอะไร เขาด่ามึงว่าหอบกีจากเมืองไทยไปขายที่เมืองนอก ไม่สนใจนะทุกคน ฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ปล่อยเข้าไปอุ้ยตอนนี้เขามาขอโทษแล้วทุกคน ขอบคุณนะขอบใจนะที่มาขอโทษ อืมถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาสองปีหลังจากที่มึงด่ากูว่ากูแหกกีจากเมืองไทยไปขายเมืองนอก ขอบคุณนะ อืมเขาก็ยังเป็นคนดีนะทุกคนนะที่รู้จักมาขอโทษก็ดีกว่าคนบางคนนะที่ไปกล่าวหายายส้มเช้งอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่เห็นจะออกมาขอโทษเลยสักคนนะทุกคน ทั้งๆที่เป็นคนที่เปิดประเด็นทุกคน ทั้งๆเป็นคนเรื่องเจ้าของเรื่องทุกคนไม่เห็นจะมาขอโทษเลยแต่นี่เนี่ยไอ้ตือมันยังดีนะทุกคนเนาะยังดีนะยังออกมาขอโทษอ่ะอืมก็ต้องให้ใช่ไหมใช่ไหมต้องยกโทษให้เขาใช่ไหมเพราะเขาเป็นคนดี กูถึงบอกไง ถ้ามึงลองแปลคำพูดคำด่าเหล่านี้แล้วไปบอกผัวมึงสิ ว่าฮะ ไฮดหลิงมันด่าไอ้ว่าไอ้แหกคีจากเมืองไทยไปขายที่เมืองนอกอะดหลิงดหลิงว่าไอ้ควรจะยกโทษให้มันดีไหมหรือว่าเราจะทำเป็นสวยๆดหลิง ทำเป็นสวยๆทำเป็นเออเป็นคนดีอะดหลิงเนาะใช่ไหม ไอ้ต้องยกโทษให้มันใช่ไหมดหลิงมันด่าไอ้ว่าแหกคีจากเมืองไทยไปขายที่เมืองนอกอะดหลิงที่ได้อยู่อ่าได้ดหลิงมาเป็นผัวเนี่ยเพราะว่าไอเอากีกับไอไปขายให้อยู่ดหลิงเหรอ ยูโอเคไหมดหลิง ยูปลื้มใช่ไหมยูชอบใช่ไหม ยูโอเคใช่ไหม ยูคิดว่าคำด่าของมันนั่นคือน่ารักใช่ไหมดหลิง ที่มันบอกว่าไอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ขายเกียร์ดหลิง ฮะ โอเคใช่ไหมเขาน่ารักเนาะดหลิงเนาะเนาะเขาน่ารักเนาะโอ้ยใช่ไหมดหลิงเราต้องยกโทษให้เขาเนาะดหลิงเนาะใช่ไหมเขาเป็นคนดีอะดหลิงเนาะใช่ไหมเออ เมื่อก่อนอะเขาโดนคดีมาเยอะแยะดหลิงเนาะอันนั้นปลอมอันนี้ปลอมนั้นปลอมแล้วก็มาด่าเราว่าเราขายกีนะดหลิงเนาะเขาน่ารักเนาะเราต้องยกโทษให้เขาใช่ไหมดหลิง
โอ้เป็นเพียงนี้เชียวหรืออีสีเรา อีสีไม่น่ามัวเมา กินข้าวน้ำกามกามา พี่ต้องตะลึงข้าไม่ถึงว่าอีสีจะกล้า ติดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตา ในตู้กระจกติดแอร์
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย ไม่ต้องกั้นเอาไว้ กรี๊ด กรี๊ด ระบายมันออกมา ระบายมันออกมา